ขวัญร้านนี้น่า
อ๋อนี่ก็มีลุง
นะ
ร้านนี้ก็มีลุง
เออร้านสวยๆสวยๆมาซื้อ
เออแล้วแบบเนี้ยผมอยากกินแบบเนี้ย
เออ หมูพวงเหรอ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าหมูพวง
ซื้อหยังเกาะ เออซื้อนี่แหละ
กินเป็ดแทน
ครับไปลาบเป็ดเดี๋ยวไปลาบแต่ว่าเห็นคิดว่าลาบเป็ดธรรมดาแต่ว่าวิวที่ผมจะพาเพื่อนๆไปกินลาบเป็ดมันไม่ไม่ธรรมดาบอกไว้ก่อนว่าไม่ธรรมดา
อ่า
อลังการไง เนี่ยมาแล้วต้องมามาชิมไก่ต้มที่นี่โคตรอร่อยอร่อยจริงบอกเลยว่าถ้าได้กินไก่ต้มร้านนี้นะเสียวัด
ครับผม
บอกเลยถ้าได้กินไก่ต้มร้านนี้แล้วจะ
มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว
ดูอะไรอย่างก็ได้ลองชิมดูเลย
อ่านี่แหละอันนี้เราจะลองอันนี้ก่อนนี่
อิ่มแน่
แกงขม สูตรสปปลาว
ต้มเลือด
มามันดูร้านแม่ค้าขาย
ครับผม
กับข้าวตอนเช้าที่สวยที่สุดในวังเวียง สบายดี อ๋อ ขายดีคือเก่าอยู่เนาะ แม่คือฮ้อนแท้ป่ะไอ้แม่
<laughs> แม่ทอดทอดอยู่
แม่คือฮ้อนแท้
แม่ทอดทอดอยู่
ขายดีร้านสุดท้ายนี่แหละ
ทอดไส้กรอกอยู่
สาววังเวียงสวยๆ ใสหน้าใสแบบไม่ต้องแต่งหน้าเลย สวยๆเอานุ่นอันนี้เนาะ
คุณนุนน้องหน่อย
น้องเขาขายอะไรเนี่ยขายนี่พี่น้อง นก นกกระทานกกระทาทรงเครื่องโอ้เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเบิ่งเนาะฉ่ำๆเลยไม่เท่าไหร่นี่ อ่าประมาณสี่สิบบาทสี่สิบกว่าบาทนะครับ
ห้าพัน
โอ้สาว
เอ๊ะไม่ต้องเกี่ยวนี่
ตำ
ตำ
เจ้าเจ้าบะเขือเนาะ
เกลือ มะเขือ
เจ้าบะเขือ มีส้ม ส้มผัก
นี่อะไรส้มหนัง
ส้มหนังงัวเออนี่เป็นตาแซ่บเนาะ
ฮะ
เป็นกับแก้มเป็นกินกับเบียร์คือจะคืออยู่ ก็คือว่า กับเบียร์คือบ่ คืออยู่เนาะ อันนี้เนาะมี หมู
แต่เนาะ
ใส่
ร้านนี้ปิ้งปิ้งตับสวยนะ
โอ้ตับ คนสวยก็ต้องทำ ก่อนร้านนี้น่า
อ๋อนี่ก็มีลุง
นะ
ร้านนี้ก็มีลุง
เออร้านสวยๆสวยๆมาซื้อ
เออแล้วแบบเนี้ยผมอยากกินแบบเนี้ย
เออ หมูพวงเหรอ
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าหมูพวง
ซื้อหยังเกาะ เออซื้อนี่แหละ แล้วน้อง แล้วน้องซื้อหยังเกาะไอ้ลืมถามซื้อ น้องน้องเคิง
อ๋อนึกว่าน้องนึกว่าน้องชื่อหมูพวง
น้องเคิง สวยแบบสวยแบบไม่ต้องแต่งหน้าเลยเนาะ
อ่า
สวยแบบ
แต่บอกไม่แต่งแต่งอยู่
น่าจะเป็นเน็ตไอดอลวังเวียงได้เลยนะเนี่ย
เนาะ เรียนจบแล้วบอก จบ
จบแล้ว
จบมหาลัยเนาะมเจ็ด โอ้เหรอ
มีพี่น้องกี่คน อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิงผู้ชาย อ๋อ
ถามถามอีกอย่างได้บอก
อ่า
มีมีแฟนแล้วบอก จะอักตายแล้ววัน
เขายังไม่เออ
อันนี้อันนี้เท่าจักบาทครับ อันนี้จักบาท สามพัน
สามพัน
นะครับ
อะไรนะเมื่อกี้สิวัตเอาอะไรนะเนี่ย
ตับตับ
ตับอ๋อกินตับกับหมูพวง
ตับปิ้งกับ
โอ้แล้วข้าวข้าวเหนียวบอก
กับกับ
เดี๋ยวจะไปกินร้านลาบอยู่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อซื้อแต่กลับ
อ๋อนี่นี่ผม
เออ
พอซื้อแต่กลับพอ
ซื้อข้าวเหนียวนิดหนึ่ง
เออ
สามพัน
ซื้อแต่กลับพอนิดนิดหน่อยหน่อย
อืม
สามพันอ๋อสามพันก็
ใครมาวังเวียงมาอุดหนุนร้านน้องเขาได้นะครับอยู่ล็อกในสุดนะ
อ่า เข้ามาสุดซอย
อ่า
<laughs> เลี้ยวขวา
เข้ามาสุดซอย
เลี้ยวขวา
ประมาณสุดสุดส่วน
ขายดีเด้ขายขายหอดจักโมงนี่ บ่ายสองบ่
สองโมงบ่ายสอง
โอ้ขายตื่นขายตั้งแต่เช้าตีสี่ตีห้า แล้วบ่ายสอง
อืม
มีเวลานอนอยู่เนี่ย
นี่เนาะ
ก็มีมีเวลาพอจะพาเราเที่ยวไหมเนี่ย
<laughs> ต้องไปถามแฟนก่อน
ฮะ
ต้องไปถามแฟนก่อน
โอ้ย
<laughs> เจ็บมึงละเจ็บมึงละเข้าใจเด้อ
เอาใจเลย
เข้าใจเด้อเข้าใจไหมเด้อจ้าโอ้มาอีกแล้วนี่พี่น้องปิ้ง
ครับ
วันนี้เป็นตาแซ่บหรอ
โอ้หอมหอม
เออมาใหม่
วันละเมื่อกี้ซื้อยังโรงเรียนซื้อยัง
ยังนกอะ
ฮะ ยัง จริงมันผมว่าแทบไม่ต้องกิน
อ้อมเหรอ
เอาตัวเดียวก็มีเด้เอาตัวบอตัวเดียวนี่
เดี๋ยวบอก
ตัวตัวเดียวเท่าไหร่ครับ
อยากอยากลองไหม
อยากลองเอาครับ
เออ
สิบสามพันนะไม่ถึงยี่สิบบาทอ่ะ
สิบสามพันเอาเอาเอาใส่ถุงเดียวกันเลยเนี่ย
สบายดี อ่า เอฟ ซี บ่
เอาละ
เจอ เอฟ ซี เออสับๆเลยเนาะ
นะเมียคุณนั่นแหละ
สับแล้วจะได้กินปะ เราจะมาหาวัตถุดิบอยากได้เนื้อไปกินนะพี่น้องโอ้นี่ลิ้นวัวยักษ์มาก ใหญ่มาก เอาไปทำอะไรกินชาบูไหมเนี่ยหม้อไฟไหม ใหญ่มากโลเท่าไหร่ครับแม่ลิ้น โลเท่าไหร่ลิ้น โลเก้าสิบห้าโลโล โลไม่ถึงสองร้อย
ลูกกับห้าพัน
โล ตอนนี้แสนกีบร้อยห้าสิบกว่าบาทเองตอนนี้ก็ประมาณร้อยสามสิบบาทเองนะลิ้นอ่ะ
เอาไปย่าง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวนะเบิ้งแต่ว่าเสือห้องให้มีบ่
เบิร์ดแล้ว
บ่เออมันต้องมาจากโมงเนาะ
ลำเป็นหมูอะ
หมูแล้วซี่โครงนี่ก็เป็นตาแซ่บไหมซี่โครง
ขายดีเนาะ
ใช่ ใช่
ไปหิวข้าวก็หิวดิมาเดินตลาดเห็นเนื้อเห็นหมูแล้ว
ว่า
ใจบดีแล้ว
ผมหิวข้าวไปโรงเรียนนี่ก็สไตล์หิวไปเลยแหละ นี่ขายอย่างงัวงัวขึ้นกันบ่ เสือไม่บ่นี่เราเสือบ่ วัดดูกัน ผมมีว่าจะกินน้องวัวไหม โอ้น้องวัวไหม
ทำเลย ดูไปต้มนะ
จุอ่ะ
จะกินน้องน้องวัวบ่หรือว่าจะกิน
เอาไปยำ
โอ้ใส่ น้องวัวขายโลเท่าไหร่ แสนสามร้อยสองร้อยกว่าบาท
อันนี้หัวหัว
ต้มนานเลยนะแก๊สเราเนี่ยมันต้องแรงมากนะเพราะว่าถ้าเราไปต้มต้มน้องวัวกับแก๊สปิ้งนี่ก็เคยหลายครั้งแล้วมันต้องใช้เวลาเป็นนานแหละเพราะน้องวัวมันก็ไม่ได้สุกง่ายแบบต้มเตาถ่านหรือว่าต้มเตาแก๊สไง
เดี๋ยวจุเอา ไปหา ครับอันนี้ก็น่าจะมีนะ
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็น่ากินนะน้องวัวเนี่ยเอาไปนึ่งกันได้ต้มได้เนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อ อยากกินลาบเป็ดดีกว่าเนาะเนื้อเสือมันหมดเดี๋ยวเราเสือเนื้อเราไปกินที่อื่น
เราตก เออตกลงแล้ว ตกลงกันแล้วต้องเปลี่ยนเมนูเสือหมด
เสือหมด
ต้องกินเป็ดแทน
ลาบเป็ดลาบเป็ดเดี๋ยวไปลาบแต่ว่าเห็นคิดว่าลาบเป็ดธรรมดาแต่ว่าวิวที่ผมจะพาเพื่อนๆไปกินลาบเป็ดมันไม่ไม่ธรรมดาบอกไว้ก่อนว่าไม่
อาจจะว้าวว้าว
อ่า
ธรรมดา
ว้าวแน่นอน
ถ้าใครเห็นวิวว่าโอ้ลาบเป็ดวิวพันล้านครับพี่น้อง
อ่า เออ
อืม
โลละเก้าสิบพันโลละเก้าหมื่นกีบที่นี่
อ่า
เดี๋ยวเราแต่ว่าต้องซื้อพักหลายๆเลย
สองโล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 ครึ่ง
สักสักสัก
สองแสนหกพัน สองเออสองแสน
รถเอาอยู่บ่ สิบพันก็พอนะ
เบ้าไปแต่เจ้าของคนบ่อยู่
เออ
อ๋อเจ้าของไปอยู่บัตร
เจ้าของบ่ฮู้นะกะ <laughs> ดี
เจ้าของไปอยู่ทั้งทีด้วย
อืม
เจ้าของไปอยู่
ได้แล้ววัตถุดิบ
เจ้าของไปอยู่เนี่ย
เออ
แต่บอกไว้ก่อนว่าวิววันนี้จะจะพันล้านถ้าใครได้เห็นวิววันนี้นะจะแบบ
อืม ครับ
พันซินพันซิน
อืม
นะ
มีผักไหมก็
มาเท่าไหร่ไหมค่า ห้าพันห้าพัน โอเคจะซื้อผักซื้อของแป๊บนึงครับ
ครับ
ข้าวคั่วเนาะดูข้าวคั่วอย่างนี้
พริกลาบเอาไปไหมเผื่อ
อันนี้อยู่พอดีบ่นี่สองใบนี่ โอ้ ใจหลายแค่
<laughs>
เนี่ย อ๋อขอบใจ
ใช่ อ่ะ
เดี๋ยวซื้อผักไผ่ผักแพรวผักกาด
อ๋อ
นี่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 
ไอเอ้ยไปเด้อไอเอ้ย
เออ
โอ้ไปซื้อทางไหนเอาดอกไปซื้อทาง ทางกัน
มา คือกันอยู่
โอเคทุกวัน
ครับ
ตัว เดี๋ยวดูอยากอยากทักเดี๋ยว โอเคได้ละโอเค มาแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมาวังเวียงถ้ามาตลาดเนี่ยก็คือต้องมาแวะกินร้านนี้เหมือนกันอยากให้เสียวัดกับช่างขวัญเขามาได้ชิม เพราะว่าเป็นอ่าเขาเรียกอะไร ร้านเดี๋ยวเดี๋ยวร้านนี้ก่อนตรงนี้ นี่ดูดูช่องขวัญอลังการไงเนี่ยมาแล้วต้องมามาชิมไก่ต้มที่นี่โคตรอร่อยอร่อยที่สุดละสบายดีไหมสบายดีไม่ได้มาดูแล้วเนาะ
ลาบลาบ
โอ้เดี๋ยวฟังนะฟังไมค์จังหนึ่ง
เออ
ขอสัมภาษณ์เนี่ยไม่ได้มาดูแล้วสบายดีไหมเนาะ
สบายดี
ร้านนี้นอกจากจะเห็นเป็นต้มไก่เป็นเฝอนะร้านนี้เขามีลาบมีต้มนะแกงที่นี่อร่อย
มี มี มีลาบมีต้ม <laughs> แกงขมแกงขมนี่ลาบ <laughs> โดย
มีลาบมีแกงอยู่ในกาดลงนี่ นี่แหละเอาแกงขมกับลาบ กับไก่ตัวหนึ่ง
<laughs> ไก่ตัวหนึ่งไปหันเนาะ
เลย
โอเค
เดี๋ยวเบิ้งแม่เฮ็ดน้อยไหมแม่
เออเดี๋ยวสิ
นี่แล้วดูเตาเขานะครับพี่น้องก็จะมีแบบต้มแบบใหญ่ๆอย่างนี้แหละ
นี่เนาะ
อ๋อ
ที่นั่งประจำเราเสียวัด
เออ
ไก่ลองลองชิมดูนะไก่
เออ
มันเป็นไก่แบบไหนไม่รู้ไก่สามสายแล้ว
ดูว่าร้านเด็ดไม่เด็ดดูจำนวนไก่ที่เขาทำแต่ละวันก่อน
นี่จะแม่นไก่บ้าน
ไก่บ้าน
แล้วไก่บ้าน
จะแม่นไก่บ้าน
ไก่บ้านของประเทศลาวครับโอ้นี่ยังไหมนี่
แม่น อันนี้แม่นเครื่องในเครื่องในลาบแม่น้
คนไหนงัว โอ
โอ้ใส่ลาบ
อันนี้เป็นเครื่องในลาบอันนี้เครื่องในไก่
จ้ะ ไก่ตัวเท่าไหร่แม่ตอนนี้
อันตัวหนึ่งแสนซาว
แสนซาวโอ้ร้อยสองร้อยร้อยนิดนิดร้อยสองแสนซาวแสนนึงก็ร้อยห้าสิบร้อยหกเจ็ดสิบบาทนะครับพี่น้อง
จะเป็นลาบหนึ่งแกงหนึ่งเนาะ
จ้าลาบหนึ่งแกงหนึ่ง
โอเค
คือจะมาสั่งเนื้อสั่งแกงที่นี่เขาทำใหม่ๆแล้วก็จานหนึ่งได้เยอะนะนะครับต้องมากันหลายๆคนหน่อยเนี่ยถ้ามาแบบคนเดียวเนี่ยกินไม่หมดนะพี่น้อง
เอาพอดีพอดีเนาะ
อ่าพอดีนี่มาตลาด
ชิ้นสดสด
มาวังเวียงก็ต้องมาแวะกินร้านนี้หน่อยต้มไก่อร่อยมาก
ชิ้นสดสดตับสดสูด
ด ตับบอกกันนี่ตับบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง
จะเป็นแกง
อืม ก้อยลาบสูตรวังเวียง
ไอ้ไส้เจ้าอันเอาเอาเข้าอันเธอหันก็เนอ
โอ้ซอยให้ใหญ่ๆเลยนะอันนี้แกงว่า
แกงแกงขมเออ
แกงเนาะ แกงขมเออ
ใส่แกงขมให้
เกิดมากับผู้จัดการก็ต้องมากินข้าวร้านนี้ครับคือมาเดินตลาดพอเดินตลาดเสร็จจะออกจากตลาดไม่ไหวเพราะว่าเห็นกับข้าวน่ากินมากก็ต้องแวะก่อนร้านนี้
<laughs> เอ
แกงขมเขาก็จะใส่ใบผักอีเลิศ
อ ขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อได้มามาแวะเด้อเนอ
จ้า ได้ได้แวะก็มาแวะกินตลอดแต่ใครมาตลาดวังเวียงตลาดเช้านะครับหาให้เจอแล้วก็
ได้มามาแวะเด้
มาเดินมาเลยจะมีเฝอมีลาบมีก้อย
อ มีเฝอมีลาบมีก้อย
มีแกงเนาะไก่แกก็เดี๋ยวอีกสักอันนี้ยังต้มไก่อยู่บ่แม่
แม่นยังต้มไก่อีกอันนี้สุดที่หนึ่ง
ชุดที่หนึ่ง
นี่เข้าสุดที่สอง
โอ้
<coughs>
ได้หลายขายดีมากครับพี่น้องนี่ใส่ใส่ไปละใส่ผักอีเลิศไปละเนี่ยพอดูไก่ต้มแม่หน่อยแล้วแม่ก็จะเอาน้ำนี่มาทำเฝอบ่คุณเลือก
แม่นน้ำทำเฝอ
โอ้หม้อต้มเขาเป็นอย่างนี้เหรอ
แม่น
เอาเอาหน้ามาเอาข้างกลางไว้เฮ็ดอย่างครับนี่
หม้อกลางไว้จุ่มเฝอ
โอ
ไว้ลวก้เฝอ
เออหม้อก๋วยเตี๋ยวที่หม้อเฝอที่นี่ไม่ธรรมดาแปลกดีเนาะพี่น้องด้วยดู
แม่นถ้า เออ
บ้านเรามันจะมีคนละห้อง
คน
อื อันนี้เป็นสแตนเลสเขาเอาตั้งวางเฉยๆเนาะ
แม่นตั้งไว้ซื่อๆ
ตั้งวางตั้งวางเฉยๆครับเออ ลวกเฝอเออดีเนาะเพิ่งเคยเห็น ต้มไก่ ต้มไก่แล้วก็
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อละเน้อ
ดูไก่ต้มที่นี่ไก่บ้านที่นี่อร่อยมากน้ำจิ้มแกก็เด็ดครับพี่น้อง น้ำจิ้มก็เด็ดนะ ดู แกงที่ประเทศลาวเรานี่ได้หม้อใหญ่ด้วยพี่น้องโมเมนต์เนาะน้อยเหมือนบ้านเราในบ้านเราไปไทยนี่
ตัวนี้ใส่น้อยนึงเนาะบ่ใส่ย่านบ่แซ่บเนาะอ๋อ
จ้าใส่เลย จ้าใส่ <laughs> ใส่หลายก็ได้ใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs> บ่ใส่ย่านบ่แซ่บ
เออนั่นละใส่น้ำเพียเข้าไปละ แกงเพียครับพี่น้องแกงขม
แกงขม
อืม เออ
เอ
แล้วนั้นประจำ มานี่ต้องมากิน
<laughs> สาม
สมแควแล้วได้เนาะเวลานี้เนาะ สมแควแล้วได้ มาแล้วพี่น้องนี่เมนูแรกของเราเสร็จแล้ว อืม เปิดตั้งแต่จักโมงแล้วแม่นี่
นะ เปิดห้าโมงเนาะ
ห้าโมงตีโอ้เปิดตั้งแต่ตีห้าพี่น้อง
เลยนี่เสร็จแล้วเมนูหนึ่งบ่เขาจะไปให้
ฮ้อนเนาะโอ้พี่น้องจ้าจ้าจ้าลาบลาบเนาะโอ้พี่น้อง
ยานเจ้าหลุดมือ ลาบ
เปรี้ยวปากเลยอ่ะ เป็นตะสมแควบอพี่น้อง เป็นตะแซ่บคักครับลาบนี่นี่ อืม
สอง
จุ๊บโอ้แล้วเขาก็เทอีกทีหนึ่งคนอีกทีหนึ่ง นี่ ว้าโธ่
เมนูสอง
เปิดตั้งแต่ตีห้าขายจนบ่ายโมงบ่ายสองนะพ่อแม่เนาะ
แมน
แล้วก็โรยถั่วงอกหน่อยหนึ่งลาบสูตรที่นี่ต้องมีถั่วงอกนิดนึงแอนเดี๋ยวผมอันนี้ผมเสิร์ฟเองก็ได้เพื่อพี่น้องเบิ้ง
เออขอบใจ
อืมลาบ ลาบงัวครับพี่น้องเบิ้ง
ไก่ไก่ตัวหนึ่งบ่คือครึ่งตัวบ่
เอาเอาตัวนึงกินหมดป่ะเนาะเอาเครื่องเอาเครื่องตัวเนาะ
เอาครึ่งตัวเนาะ จานจานบ่หมดเนาะ
ได้ จ้าจ้าไม่ค้าใจดี <laughs> กลัวไม่กลัวกินไม่หมด สามคนหนึ่ง
<laughs> เออ
แต่ว่าไก่ต้มที่นี่อร่อยมากเป็นไก่บ้านไก่ลาบนะครับต้มมีน้ำ
ไก่บ้าน
พี่น้อง แซ่บ ต้มในแบบพอดีอ่ะไก่ก็แบบ ไก่จะนุ่มมากนะไก่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยครับเนี่ย ถ้ามาตอนเช้านี่ไก่จะโชว์แบบ หลายสิบตัวเลยแหละ
แถมให้อีกขาหนึ่ง
โอ้ขอบใจ <laughs> มีแถมด้วยนะ
<laughs> แถมให้อีกขาหนึ่ง
เออพี่น้องนี่นี่ใครต้องมากินไก่ร้านนี้มาวังเวียงไม่ไม่ได้กินไก่ต้มร้านนี้ บอกไว้เลยมาบ่ฮอดเด้ โรยด้วยซอสนิดหนึ่งว้าโถแต่แซ่บแฮะ
อ่า
ไก่ต้ม
ได้ได้ได้
ไก่ต้ม เนื้อไก่จะนุ่มจะเหนียวแบบไม่ได้เหนียวนะนุ่มแบบอร่อยมากอ่ะนะเดินผ่านแล้วต้องกินครับร้านนี้อร่อยจริงบอกเลยว่าถ้าได้กินไก่ต้มร้านนี้นะเสียวัด
ครับผม
บอกเลยถ้าได้กินไก่ต้มร้านนี้แล้วจะ
มาถึงแล้ว
เอาเด้อ
มาถึงแล้ววังเวียงใช่ไหม
วังเวียงแซ่บแท้
อ่าต้องมาร้านนี้วังเวียงต้องมาร้านนี้เท่านั้น
ต้องมาต้องมา
น้ำ
อ่า
เดี๋ยวเราตั้งกินนี่น้ำจิ้มเขาโอ้
จิ้ม อ่ายังถึก
โอ
จิ้ม้แจ่วเนาะ
อ่า
แจ่วแซ่บ
น้ำลายไหลเลย
อ่าอันคนหน่อยให้เอาเด้อเอาเด้อลูก
เนี่ยอยากให้ทุกคนมา ได้ลองเลยมาชิม
จะเพี้ย
หนึ่งไม่แพงแล้วสองได้เยอะแล้วก็อร่อยอ่ะถูกปากแน่นอน มาเจ้ามาแล้วเด้อมาทีมงานเรา
อ่า ฮ่าฮ่า
ว้าว
ฮ่า
เสียว่าลองชิมดูอะไรอันนี้ก็ได้ลองชิมดูเลย
อ่านี่แหละอันนี้เราจะลองอันนี้ก่อน
อิ่มแน่
ไม่
แกงขม สูตรสปปลาว
ต้มเลือด
โอ้
แกงเนื้อ
แกงเนื้อเหรอ
สูตรแกงขม
ยโอ้ดูผักโอ
โอ้ผักครับ
ผักบักหลายนึงพี่น้อง
้
เป็นแซ่บเนาะ
ลองซดดู ไก่ต้มอร่อยมาก
ไก่ ไก่บ้านด้วย
จริงๆอ่าจริงๆกินแค่ไก่อย่างเดียวก็อิ่มแล้วนะ
อืม
เออแต่
เอาครึ่งตัวเนี้ยอิ่มแล้ว
แต่ว่าเราไหนๆเราก็มาแล้วเราต้องชิม
โอ้โห ชิมให้หมด
เมนูให้หมด
ครับ
ใช่ขับรถมาไกลขนาดนี้กินอย่างเดียวไม่ไหวครับ
ใช่
ชิม
เหนื่อย
อันนี้ก็น่ากินเนี่ย
ชิมดู
ร้อนๆตอนเช้าๆเนาะ กินเนี่ย
สดฮ้อนๆ
อืม
ถ้าอย่าลืมไก่เขานะไก่เขานี่แซ่บมาก
อืม
มามามาที่นี่ก็บรรยากาศเหมือนที่เราไปเชียงตุงนะนั่งกินอะไรในตลาดที่เชียงตุงเรา
แกงขม เออ
คล้าย
ก็เออเขาก็มี
แล้ว
มีร้านมีฮ้านแบบแบบนี้แหละใน
อ่ะ
ๆอืม
เชียงตุงนั่งกินกันอย่างเงี้ย
เออ อ่ะลองซดดูซดน้ำแกงดูครับพี่น้อง โอ้ยสมแควแล้วบอสมแควแล้วได้
<laughs>
เดี๋ยวดัง
ใจเย็นๆใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งส้มแก้วตอนนี้
อืม
เช้าอยู่ยังเช้าอยู่ใจเย็น
ธรรมดาร้อนๆนี่
นะ
ออกแบบนัวๆหน่อย
น้ำซุปเขาก็ตุ๋นไว้มันก็โอเค
อืม
อืม
ลาบก็แซ่บ
อืม
โดดมาที่ ลองชิมดู
ออกออกขมขม
ลาบเขา อันนี้ลาบผมไม่ต้องเขาใส่พริกสด
แต่ลาบนี่เขาจะใส่เขาใส่พริกสดแล้วก็ใส่ถั่วงอกเลยนะ
ใส่พริกสดธรรมดา
เอกลักษณ์ของเขาเอกลักษณ์ของเขาเนี่ย
นี่ลาบลาบเป็ดเหรอครับ
ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ
ลาบสุกนะ
อืม
เราลืมสั่งลาบดิบ มาชิมดูอันนี้ลาบผม
แล้วก็
อืม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆข้าวเหนียวนี่ต้องแบบที่นี่จะร้อนมากเนี่ยจับอย่างนี้ไอขึ้นนะพี่น้องไอ้ดู
นี่ใหม่
ลองชิมดูไก่ทีนี้อยากจะให้ชิมไก่เดี๋ยวเรากินพร้อมกัน
ๆอ๋อ
ชิมดูเลย หยิบไปเลยครับหยิบชิ้นใหญ่ไปเลยเออได้หยิบไปเลยชิมเลยหยิบไปเลยครับชิมไปเลย
อืมไม่ได้เลยเหรอ ชนก่อนชนก่อน
ลองชิมดูไก่เฉยๆก็อร่อยนะเขาแบบ
ต้องไหม
อืม
โป่งลาง
เห็นไหมไก่ไก่อร่อยมากนะ
อืมเดี๋ยวน้ำจิ้มน้ำจิ้มเด็ด
อืมอ๋ออร่อยจริงเลย
เออไก่อร่อยจริง
น้ำจิ้มเด็ด
ลองกินแต่ไก่เฉยๆก็อร่อยมันแบบต้มแบบพอดีพอดี
อืม เมื่อกี้แม่เขาบอกว่าเป็นไก่บ้านด้วยรสชาติเยี่ยมเลย
อ่าอ่า ต้มไก่ร้านนี้อร่อยครับ แบบจะพอดี
อร่อยอร่อย
ไม่ไม่ไม่สุกเกินไป
อืมอืม
ถ้าบางทีเราไปต้มเองที่สุกไป
ใช่ครับ
จังหวะการต้มไม่ได้แต่นี่เขา
เนื้อเนื้อเนื้อยังฉ่ำ
พอดี ฉ่ำ
ฉ่ำฉ่ำ
แซ่บเนาะ
ตัวอร่อยอร่อย
มาถูกร้านอยู่เนาะ อ่ะ
อืม
มากันเกือบจะพันโลแล้วพี่น้องก็จัดกันจวดๆเลยพี่น้องเด้อ
อืม
กินให้อิ่ม
กินให้อิ่ม นะ
มาใกล้ๆกัน
คำแรกเขากินไก่กันเด้อ ไก่แล้วเขาเอาซอสราดหน่อยๆนี่มัน
อืม
อร่อยดีเนาะ
อืม
อืม
เพราะว่าข้าวนี่แทบ แทบ
เย็นครับ
เหนียวพอดีอ่ะ
อ่า
นุ่มๆเหนียวๆแบบ หนุบๆไม่ใช่เหนียวๆหนุบๆ
เออผมชอบตับอยู่แล้วเนี่ย กินตับบำรุงก่อน
ครับผม
ตัวนี้มันเป็นไก่อย่างไรวัด ไก่บ้านของเขาเนาะ
เป็นเมือง
เนื้อเนื้อมันอร่อยดีเนาะ
ถ้าบ้านนั้นเกิดน่าจะเป็นสามสายพันธุ์มันมีมันมีมันเนอะ
อ๋อแม่น
อืม
สามสายเลือด
น่าจะสามสายพันธุ์
แล้วเขาสามสายเลือดเนาะ
ทำข้าวมันไก่ก็น่าจะอร่อยเนาะไก่นี้เนาะอร่อยดีอ่ะ
แม่นโรงเรียนเก้ผมยังคิดเลยว่าเอานี่จิ้มเนี่ยโอ้ถ้าทำสไตล์แบบนี้บ้านเราน่า
อืม
น่าจะแปลงน่าได้ขายดีนะ แทนที่จะ แทนที่เขาจะเอาเป็นข้าว
แต่ของเขาเน้นเป็นไก่สดบ้านเราอย่างเงี้ย
อืม
สามสายบ้านเรามันที่ว่าที่เป็นไก่สดก็ หรือว่าจังหวะการต้มของเขามันพอดีนะ
หายาก อืม
ถ้าต้มนานกว่านี้ก็ไม่อร่อยนะ
อืม
แบบ มันกรุบๆอร่อยเลย
บ้านเราไก่ย่างไก่ย่างวิเชียรมีเยอะเลยไงเดี๋ยวเราทำสูตรไก่ต้ม
อืม
ไก่ต้มแล้วข้าวเหนียวแบบนี้อืม
ต้มเฉยๆมั้งแต่เอาซอสราดเลยอร่อยเนาะบะหมี่ทุ
อืมอืม
เลือกเข้าอยู่นี่เลือกเข้าเด้อเนาะ
ผมนี่พอแล้ว
เนาะ ที่เมืองลาวมันดู ลาบกินได้พี่น้อง
นี่
อืม ลาบขม
เนื้อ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 
อืมข้าวคั่วพี่ปนหอมไหมเนาะข้าวคั่วหอมไหมเนาะ
อืม
ขอข้าวคั่วแม่จะนอนดีวะ แล้วมาใส่ลาบเป็ด
จับพอดี กินไก่ก่อนเดี๋ยวเราไปกิน เป็ดเป็ดแดง
อืม กระพักกันเด้อ
ตึงไหมเลยพักไหม
ถึงครับถึงครับ
ขอนี่กันครับ กระดาษ อ่ะลองดู
มีต้มมีลาบแล้วมีแกง
อืม
ตัวเยอะทักมาว่าที่ไปหาบอว่ะ
อ่ะ อืม
ตอนนี้ขวัญครับไอ้วัดมาหาแน่ว่ะ
<laughs>
สองชั่วโมงนึงคุณว่า
อยากไปอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวเรา
เราดูเวลาเนาะเวลาทันก็ไป
ครับ เดี๋ยวโควต้ามีจำกัด
โอ้ โหลงเนาะ
สวง
ซดน้ำแกงเข้าไปแล้ว
คล่องคลอ
สวงเลยพี่น้อง
<laughs> คล่องคอ
อืมสวง
วันนี้มีแรงสู้เนอะ
เมื่อคืนนี้ก็พักผ่อนเต็มที่นอนสบายมากเมื่อคืนนี้ หลับแบบ
สลบ
สลบเลย
สลบสลบ
อยู่บนรถนานเกินไปเมื่อวาน
อืม
อืม ลำขนาดเลย ปีกไก่ ถ้าสั่งมาตัวนึงไม่หมดจริงอ่ะ
บ่หมดบ่หมด
แม่บอกมันไม่เอาครึ่งตัว
อันนี้อันนี้ครึ่งตัวอยู่อ่ะ
ครึ่งตัว
โอ้
กับข้าวถือว่าเยอะไงกับข้าวเยอะ
แล้วตัวหนึ่งเท่าไหร่เด่น จะกิบ
ตัวแสนสาว
อืม
เสียงเช้าก็ประมาณสองร้อยนิด
สองร้อยนิดๆก็ไม่แพงนะอร่อยอย่างเงี้ย
อืม เพราะว่าทำเรียบร้อย ของกิน
บ้านเราก็
เดี๋ยวจะให้แม่เดือนแม่เดือนน้องแฟนต้าลองมาดูงานหน่อย
<laughs>
ตอนแกมาชิมไก่ต้มร้านนี้หน่อย
อืม
เนาะ
ให้แกมาขายได้หลวงพ่อบางถ้าขายดีนะอย่างเงี้ย
โอ้เนาะ
เนาะหลวงพ่อบางไม่มีเนาะอย่างงี้เนาะ
ใช่
ไก่สดแกก็ยังขายไม่ทันแล้วนะ
อืม ให้น้องแฟนต้าไปขายอย่างงี้ก็ได้เนี่ยแฟนต้า
อืม
แฟนต้าเขาอยากทำธุรกิจ ขายไก่ต้มเงี้ย เปิดร้านแต่งร้านสวยๆเก๋ๆหน่อยขายกับข้าวแบบไวๆไก่ต้มไก่ต้มแม่เดือน
ผม เดี๋ยวผมจะไปเปิดร้านนะ ที่บ้าน ร้านปิ้งย่างไส้อั่วเมื่อกี้
อืม
เอาเจ้าของสูตรเขาไปด้วย เอาแม่เขานะ <laughs> ไม่ใช่ลูกสาว ลูกสาวเขามีแฟนแล้ว ถามแม่แม่ยังไม่มีแฟนว่ะ
ถามแม่จริงเหรอ
<laughs> พูดเล่น เขาเขาบอกว่าไม่ได้แม่เขาเอาลูกอันนี้ไม่ได้ลูกเอาแม่
ผู้สาวงามๆเนาะ
สวยจริงนะ
หน้าใสแบบหน้าแบบเนียนมากแบบ ไม่ต้องให้แต่งอะไรเลย
เพราะว่าภารกิจเราก็ตามหาช้างเผือกด้วย
อืม
อืมได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆของแต่ละแขวง ครับ กินด้วยเที่ยวด้วย
โอ้อะไรนะแม่ แม่มาแถมให้เหรอโอ้
ถามตับถามตับ แม่บอกบำรุงว่ะ
มีชุดตับกับชุดตีนให้ด้วยโอ้นี่กับแก้มเนาะ
แต่
มีแฮมกับชีได้ฮอแล้ว
ส้มแขวละบอ
สมแล้วเด้ สมแขวแล้วได้
เดี๋ยวผมจะดึงตะวันให้มันลงเร็วนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นดอยตรงนั้นหนาวบรรยากาศเหมือนตอนเย็นแล้ว
ไม่ฮะ หนาวนะ
อืม
อันนี้มันติดนิดนึง
อืมแบบแพ้พี่น้อง มาวังเวียงมากินมือเด้อ
เอาน้ำ สดน้ำมันอร่อย
รักนี่เดี๋ยวหอบเลยเรื่อยแบบนี้
อ๋อใส่ถุงไหมนะ
ไม่กินกับลาบเฮา
อืม
เคยกินบอลเนี่ย
ใบมะม่วงเลยเหรอ
บอ พักปิ้วพักปิ้วพักอะไรบอแมนพักอย่างวะ พัก ปิ้วบอบอแมน พักมิก อืมแซ่บนัวอีดีแม่ง
อ๋อ
โน้ยบ่ได้ใส่เป็นนัวได้ใส่น้อย
ต้ม
อืมแซ่บแซ่บแท้แซ่บนัวนัวหวานหวานอร่อย
แต่ อืม มีสูตรบ่แม่
อันนี้
ต้ม
บอกสูตรได้บ่นี่ต้มไก่ยังที่ต้มจังไดนี่
ต้มสักอืม
บ่มีสูตรมีแต่เอา ถางมองขึ้นแล้วใกล้ลงนอน
นะ
ว่าต้มสักสักกี่นาทีแม่
เอ็ดธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เลย
แล้วมันมีเวลาไหมเวลาต้มโดนบ่ต้มจักนาที
อัน ก็
จักเวลาบ่
มันก็ขึ้นกับน้ำ
อืม
น้ำหม้อหลายเขาก็ใช้เวลาโดนน้ำหม้อน้อยเขาก็ใช้เวลาน้อย
อืม อืม
ต้มไก่ได้เป๊ะมากเลยมาสองรอบก็ต้มไก่ได้แบบเป๊ะมาก ต้มไก่แบบ อร่อยที่สุดละ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะหน้าหนาวผมจะลองทำ ทำกินกันกลางทุ่ง
นี่นะ
อืมก็ดีนะลุงเด่น
เราต้องซื้อไก่ที่ลาวไปหรือเปล่าไม่รู้
โอ้โหหมดต้องขนาดนั้น พอร้านพรพี่นนท์การค้าก็มีขาย
ครับผม
มันบอกอืม
ไก่
เออ
ไก่นี่ทำหน่อย
ลองกับสูตรสูตรเราเนาะ
บาง บางทีไก่บ้านเราเกินไปบ้านไก่บ้านเราจริงถ้าไก่เมืองจริงอ่ะกินมีน้อยเดียว
นะมันแข็งมันแข็ง
เหนียว
อืมต้มมาแข็งเลยไม่อร่อยอย่างเงี้ย ต้มไปแล้วมัน
รอไก่
เนื้ออยู่ที่อกอย่างเดียวอ่ะ
จะรอไก่พันธุ์เหรอ
กินอยู่กับอก
ถ้าไก่พันธุ์จริงๆที่เป็น
ไก่พังกับบะลัง
ไม่ไม่
เปื่อย
มันมันเยอะ
อืม
เนื้อเนื้อเนื้อมันจะไม่แน่นไม่ไม่มันมันยุ่ย
มันยุ่ยๆเนาะ อันนี้เขาเหนียวเหนียวหนุ่มๆเขาอร่อย
มันไม่ยากก็เดี๋ยวป่าวัดก็จะทำฟาร์มไก่อยู่แล้วไง
อ๋อ
ให้ป่าวัดเลี้ยงไก่สามสามสามพันเนี่ยเออ
เอาไก่มาใครแห้งเหนียวอะไรนี่กินไม่ได้
อืม
ไก่ปดนะ
หนักหนักกว่าเก่า
เล็กกว่าเก่า อืม อร่อยมากเลย อ่ะกินข้าวกันแป๊บหนึ่งไปน้องแซ่บหลาย
อร่อยโพด
อร่อยโคตรอร่อยโพ ก่อนนะเด้อรับหน้ามาอุดหนุนใหม่แซ่บหลายเนี่ยพี่น้องมา จ้าจ้าจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเบิ่ง จ้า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  ครับผม